สุดปัง หนิงทุ่มไม่อั้นเพื่อน้องณิริน คัฟเวอร์ลิซ่า blackpink กระแสมาแรงเกินต้านจริงๆ เพราะนาทีนี้เลื่อนไปไหนใครๆก็อยากจะเป็นลิซ่า blackpink หรือลิซ่าและลิสากันเพียบไม่ว่าจะเป็นเหล่าอินฟลูเอนเซอร์ดาราซุปตาแห่คัฟเวอร์ลุคของลิซ่ากันเพียบ กับผลงานโซโล่เดี่ยวครั้งแรกของเธอกับเพลงลลิสาและเพลง Money ล่าสุดผู้จัดคนเก่งหนิงปณิตาทุ่มไม่อั้นสั่งให้ช่างตัดเย็บชุดอีกทั้งยังจ้างครูสอนเต้น มาแกะท่าเต้นและสอนให้ตัวต่อตัว เท่านั้นยังไม่พอจัดเต็มทีมกล้องทีมงานและทีมแดนเซอร์สำหรับการถ่าย MV เพื่อลูกสาวคนสวยน้องณิริน ที่ชื่นชอบและอยากจะเป็นพี่ลิซ่าสักครั้ง จัดหนักจัดเต็มทั้งเสื้อผ้าหน้าผมกว่า 7 แบบ 7 สไตล์กันเลยทีเดียว และยังได้น้องฉัตรช่างแต่งหน้าชื่อดังมาสะบัดแปรงให้อีกด้วย เรียกได้ว่าความสุขของลูกแม่สนับสนุนเต็มที่ เอาเป็นว่าจะเลิศจะปังขนาดไหนนั้นไปชมกันเลยค่ะ